สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างการติดตั้ง OpenStack Folsom นะครับ ระบบที่ใช้ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนี้ก็จะเป็น ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องนะครับ เครื่องแรกเรียกว่าเครื่อง Controller เครื่องที่ 2 เรียกว่าเครื่อง Compute นะครับ ก็ เริ่มต้นที่เครื่อง Controller ก่อนนะครับ ก็รีโมทไปที่เครื่อง Controller ครับ เครื่อง Controller นะครับข้อมูลเบื้องต้นก็จะเป็น ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Ubuntu นะครับ 12.10 นะครับ มี ETH0 ก็คือ private IP address นะครับ เป็น 10.0.0.101 แล้วก็มี ETH1 เป็น 10.10.10.101 ซึ่งเป็น Public IP นะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปคเครื่องนะครับ ครับ CPU ก็มี 1 คอนะครับ หน่วยความจำมี2 กิกนะครับ RAM มี2 กิก ครับก็ ฮาร์ดดิสก์นะครับ มี 1 ลูก มีขนาด 128 กิกะไบต์นะครับ สำหรับการ config network นะครับ ก็จะเป็น UniFi นี้นะครับ etc network แล้วก็ interface นะครับ ก็มี config eth1 แบบนี้นะครับ แล้วก็ eth0 แบบนี้นะครับ IP เริ่มต้นด้วยการอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก่อนนะครับ เราจะใช้คำสั่ง3คำสั่งรวดเลยนะครับ แล้วก็เริ่มอัปเกรดนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ หลังจากติดตั้ง หลังจากอัปเกรดซอฟต์แวร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ restart เครื่อง 1 ครั้งครับ ก็รอสักครู่ครับ ครับ ตอนนี้ก็น่าจะ reboot เสร็จแล้วนะครับ ก็ลอง remote login เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ครับสำหรับ การติดตั้ง OpenStack Folsom นะครับ ในตัวอย่างนี้จะใช้การติดตั้งโดยใช้สคริปต์นะครับ ซึ่งสคริปต์ก็จะเป็นสคริปต์ของ VasabiLab นะครับ ของอาจารย์กสิดิษฐ์ชาญเชี่ยวนะครับ ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็ เปิด ไปที่เว็บไซต์ VasabiLab นะครับ wasabilab.cs.tu.ac.th นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่โปรเจกต์นะครับ จากนั้นอยู่ในส่วนของ ดาวน์โหลดนะครับ จะเป็น OpenStack Folsom Installation Script นะครับ จริงๆแล้วมันจะเป็นเวอร์ชัน 0.1.1 นะครับ แต่ว่าพอดีในหน้าเว็บจะเป็น 0.1.0 นะครับ ก็มี Link ที่เป็น วิดีโอนะครับที่ อัปโหลดใส่ YouTube นะครับ ที่อาจารย์กสิดิษฐ์ทำไว้นะครับ ก็จะมี วิดีโอ แนะนำการติดตั้ง OpenStack อยู่เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ดาวน์โหลด ตัวสคริปต์มานะครับ คลิกขวาเลือก Copy Link Address นะครับ แล้วก็ มาที่เครื่อง Controller ของเรานะครับ ก็มาสร้าง directory ชื่อว่า script นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดด้วยคำสั่ง wget นะครับ ได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ก็ extract ไฟล์ ด้วยคำสั่ง tar นะครับ ครับลบไฟล์เก่าทิ้งไปนะครับ แล้วก็ cd เข้าไปใน directory ที่เป็นสคริปต์นะครับ ใน directory นี้จะมี 2 directory ด้วยกันก็คือ compute node กับ controller นะครับ ซึ่งเครื่องนี้จะเป็นเครื่อง controller นะครับ แล้วก็เลยเข้าไปใน controller node นะครับ ครับ สคริปต์ที่เราจะรันตัวแรกนะครับก็คือ pre-config Thai local นะครับ ส่วนสคริปต์อื่นๆนะครับ เราจะรัน stage 1 stage 2 stage 3 stage 4สำหรับ stage 5 นี้เราจะใช้สคริปต์ที่ modify แล้วนะครับ แล้วก็รันอีกครั้งหนึ่งก็คือ stage 6 ก่อนที่เราจะรันได้นี่เราจะต้องไป config ไฟล์ที่ชื่อว่า setup param rc ก่อนนะครับ ครับ ก็มา กำหนดค่าต่างๆนะครับ ตัวแรกก็คือ controller private IP ซึ่งเครื่องนี้ผมเซตเป็น 10.0.0.101 นะครับ แล้วก็ public IP นะครับ ก็จะเป็น 10.10.10.101 นะครับ public IP range ก็คือ IP public ที่จะแจกให้กับ instance ของเรานะครับ ก็จะเป็น 10.10.10.208/28 นะครับ ของที่ผมเซตไว้นะครับ สำหรับ ที่ hypervisor นะครับ ถ้าเกิดเครื่องไหนรองรับ KVM ก็สามารถแก้ตรงนี้เป็น KVM ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็น QEMU เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟนะครับ โอเค ก็เริ่ม ติดตั้ง stage แรกนะครับ ก็คือติดตั้ง stage 1นะครับ หลังจากติดตั้ง stage 1เสร็จแล้วก็ติดตั้ง stage 2นะครับ ก็คือ Keystone นะครับ ครับก็ stage 2เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ติดตั้ง stage 3นะครับ ต่อไปจะเป็นการติดตั้ง stage 4นะครับ ครับสำหรับ Stage 4 ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป จะเป็น Stage 5 ซึ่งเราจะติดตั้งโดยใช้สคริปต์ที่เรา ทำการแก้ไขแล้วนะครับ ก็ให้เปิดไปที่เว็บไซต์ นี่นะครับ GitHub นะครับ ก็สคริปต์จะเป็นสคริปต์ที่ แก้ไขจากสคริปต์เดิมนะครับของ VasabiLab เองนะครับ โดยที่สคริปต์ใหม่จะชื่อว่า install stage 5 cider fix นะครับ ก็ทำการติด ดาวน์โหลด สคริปต์นี้มาก่อนนะครับ ด้วยการติดตั้งโปรแกรม Git ก่อนนะครับ ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็ดาวน์โหลดสคริปต์ ที่ modify มานะครับด้วยใช้คำสั่ง git clone นะครับ ก็ตามด้วย URL ตะกี้นะครับ ครับ ก็จะได้ directory folsom cider fix มานะครับ ก็ให้เข้าไปใน directory นั้นนะครับ ก็จะมีไฟล์ ติดตั้ง stage 5 นะครับ ก็ให้ทำการติดตั้ง stage 5 ได้เลยนะครับ ก็ ติดตั้ง stage 5 เสร็จแล้วนะครับ ก็คือการติดตั้ง CIDR นะครับ ก็ออกไป 1 ชั้นนะครับ เพื่อไปติดตั้ง stage 6 ต่อนะครับ ก็ติดตั้ง stage 6 ครับ หลังจากติดตั้ง Stage 6 เสร็จแล้วก็ให้ restart เครื่องครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ แล้วก็ remote login เข้าไปใหม่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะอัปโหลด Image เข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่ง Image ที่เราจะอัปโหลดก็คือ CirrOS CirrOS ก็จะเป็น ระบบปฏิบัติการ Linux ที่มีขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับการทดสอบครับ ก็เข้าไปในสคริปต์ Wasabi Controller Node ครับ ก็คือไฟล์ upload CirrOS นะครับ ก็ติดตั้ง อัปโหลด Image เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเราไปทดลองใช้ งานผ่านเว็บไซต์ดูนะครับ ผ่าน แดชบอร์ดนะครับ พิมพ์ IP address ของเครื่อง Controller นะครับ ครับ ก็ล็อกอินด้วยชื่อ admin นะครับ แล้วก็ password ก็คือ password เข้าไปดูในส่วนของ โปรเจกต์นะครับ ดูที่ Image ครับ ก็จะเห็น Image ที่เราอัปโหลดขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับ เบื้องต้นก็ ใช้งานได้นะครับ ก็ลำดับต่อไปจะเป็นการติดตั้ง บนเครื่อง Compute Node ครับ